ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้สวยสภาพดีมากเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับรถมือเดียวลำดับที่1เลยนะครับ รถข้าราชการครูใช้ครับใช้น้อยไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนครับสภาพสวยมากๆเลย Honda City ท้าย Z ครับปี 99 เกียร์ออโต้เครื่อง VTEC นะครับภายในก็สวยงามนะครับเบาะผ้าสวยๆคันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ ABS Airbag มีให้ครบๆครับดิสเบรกนะครับดิสเบรกหลังด้วยเกียร์ออโต้ภายในเบาะผ้าสวยๆอย่างนี้ครับ ภายนอกก็สวยครับสีทองเดิมโรงงานสีสวยสีเต็ม 100% เลยนะครับคันนี้ ครับราคาเปิดมาที่ 69,000 บาทครับขายเงินสดครับ 69,000 บาท เครื่อง 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนๆใช้เบนซิน 9195 คู่มือ book service อยู่ครบๆเลยนะครับ ภายในสวยหรูครับมีที่เท้าแขนให้ด้วยกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน ประตูเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ล้อเดิม Honda นะครับเดิมยันแม็กเลยทีเดียว สวยๆครับมีเครื่องเล่นเสียง USB ช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังเตรียมเอกสารชุดโอนครบๆทะเบียนพร้อมโอนครับภาษี 66 ตุลา66ครับมีประกันชั้น 2 ให้ด้วย คู่มือ book service อยู่ครบเลยนะครับเจ้าของดูแลอย่างดีครับ ขายเงินสดครับที่ 69,000 บาทท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่มีนบุรีโรงพยาบาลคลองสามวากทมครับถนนนิมิตรใหม่หมู่บ้านเอื้อสุข1สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันสามารถเปิดเข้าไปอ่านกันที่ใต้คลิปได้เช่นกันตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สวยทั้งภายนอกภายในครับสวยเดิมโรงงานเหมือนใหม่เลยเบาะผ้าสียังสวยลายยังชัดไม่ขาดไม่โทรม ทั้งคันเลยนะครับเข้าชุดทั้งคันเลย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ